อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยปลาวิ่งมา
เป็นไงไอ้วรวุฒิ
วรวุฒิไม่รู้
เที่ยวสนุกมันเที่ยวสนุกไหม
โอ้ยมีปลาตัวใหญ่ด้วยนะ มีกระบี่แดงๆ
สวัสดีครับโดยในคลิปนี้ผมหมูอ้วนแล้วก็ลูกสามคนนะครับ จะไปเลี้ยงปลานะครับที่สระน้ำที่ตอนนู้นเนี่ย ที่คลิปก่อนหน้านี้เนี่ย ผมเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็ผมก็กระโดดดำน้ำเล่นนะครับ โดยวันนี้ไปเลี้ยงปลาแล้วก็จะไปดูด้วยนะครับว่าน้ำสีฟ้าวันนั้นมันเป็นยังไงนะครับ
ปลาตายหรือเปล่านะ
<laughs> ใช่ต้องไปดูว่าปลาตายหรือเปล่านะครับบางทีปลาจะแบบ ตายไปหมดแล้วก็ได้นะครับแต่ต้องไปดูนะครับถึงจะรู้นะครับ โดยก็มาได้ห้ากิโลกว่านะครับตอนนี้ก็ลงไปเรื่อยๆจนถึงข้างล่างนู่นก็ถึงแล้วนะครับ โอเคก็จะไม่พูดมากนะครับก็ไปกันเลยนะครับ โดยไอ้วรวุฒิเนี่ยถ้านั่งรถยนต์เมื่อไหร่นี่ หายซนทันทีนะครับแต่ถ้า ไม่ได้นั่งรถเนี่ยจะแบบดิ้นไปดิ้นมาดิ้นไปดิ้นมาเลยนะครับ อันนี้โชคดีที่เมื่อกี้เพิ่งตื่นก็เลยไม่หลับนะครับถ้าสมมุติว่า ไม่ได้หลับมาสักพักหนึ่งเนี่ยขึ้นรถปุ๊บสักพักนี่หลับแน่นอนนะครับ โอเคแล้วแล้วก็ใกล้ถึงนะครับ นิดเดียวก็ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับอยู่ซ้ายมือตรงนี้นี่เองนะครับ แต่เดี๋ยวกลับรถก่อนนะครับ อาหารปลาวันนี้ก็พวกข้าวที่เหลือแล้วก็แกลบนะครับเยอะมาก โอ้โห ในตอนนี้
ปลาไม่ตาย
ปลาไม่ตายนะครับไม่มีผล แต่ว่าบ่อน้ำเนี่ยสีค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับนี่เลย โอ้โหแจ๋วเลยนะครับ นี่เลย
เดี๋ยวส่องปลาก่อนพี่เนี่ยเห็นไหมปลาว่ายเยอะแยะเลย
แล้วก็ปลาตัวเล็กๆเนี่ยว่ายอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวใหญ่จะอยู่ข้างล่างนะครับตัวเล็กจะขึ้นมาสูงข้างบนนะครับ ซึ่งบ่อน้ำสีบ่อน้ำก็เป็นที่น่าประทับใจนะครับ ซึ่งกลายเป็นสีนี้ไปแล้วนะครับ ออกฟ้าฟ้าเขียวๆนิดๆนะครับ
อู้มีตัวใหญ่หนึ่งตัว
ฮะ
ตัวใหญ่หนึ่งตัวเห็นไหมเห็นไหมอยู่ข้างหน้าเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวพวกปลาเนี่ยมารอกินอาหารอยู่ตรงนี้เต็มเลยนะครับ อันนี้ปลาอะไรหมูอันนี้
ไม่รู้ปลาใน ปลาตะเพียนหรือเปล่า
ไม่รู้ปลาอะไร น่าจะปลา ตะเพียนปลาในปลานิลไม่น่าใช่ปลานิลนะครับ อันนี้ เหมือนจะเป็นปลาปลาในนะครับ
อืม ดู
เท่าที่คิด
ดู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 เธอทำ
ไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับ เป็นไงไอ้วรวุฒิ
วรวุฒิไม่รู้
เที่ยวสนุกมาเที่ยวสนุกไหม
โอ้ยมีปลาตัวใหญ่ด้วยนะ มองเห็นปลาไหมลูก เราปลาโตอีกหน่อยจะมาตกปลามัน
โอเคและแล้ว ก็เตรียมแกลบได้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวใส่ถุงนี้มา ส่องให้ดูนะครับว่าแกลบมันเป็นยังไง นี่เลยนะครับพวกแกลบที่ สีจากข้าวนะครับจะลองโยนไปดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
อืมเรามาทางนี้เดี๋ยวมันปลิวขึ้นมาแน่ๆ
จึ๊บ โอ้โห
มันจะกินยังไงอ่ะ
จุ๊บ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 เลย นี่เลยจุ๊บจับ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 
มันไม่เอา
เลยมัน แย่งกันกินเต็มเลยนะครับ จุ๊บ
นี่ พี่เอานะคุมแล้วก็เอากล้องส่องลงไปดิ จุ่มเข้าไปเลย
โอ้ ซึ่งมันก็จะประมาณนี้โอเค เดี๋ยวผมก็จะนี่นะครับเดี๋ยวผมก็จะใช้เอ เคสดำน้ำนะครับใส่ครอบเอ กล้องนะครับแล้วก็จุ่มลงไปดูปลานะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ในตอนนี้ผมก็ใส่เคสดำน้ำเรียบร้อยนะครับผมก็จะ จุ่มมันลงไปนะครับแล้วก็โยนแกลบเข้าไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยปลาวิ่งมา
โยนแกลบแล้วนะครับตอนนี้จุ๋มนี่เลย
เยอะตั้งไกลอ่ะ
โอเคเดี๋ยวจะโยนใกล้ๆกล้องบ้างนะครับ ว่าจะเห็นเป็นยังไงนะครับ โยนมาแล้วนะครับจุ๋ม
ปลามาไหม
ไม่มีเลย
ไปตรงนู้นหมดแล้ว
ปลาอาจจะกลัวกล้องครับเดี๋ยวต้องขยับมาทางนี้
โอ้โหปลาตัวใหญ่ๆเนาะ โยนข้าวสิ โยนข้าวใส่กล้อง
โดยปลาพวกนี้คิดว่าน่าจะกลัวกล้องนะครับนึกว่าตัวอะไรจะมากัด กัดปลาหรือเปล่านะครับปลาก็เลยไม่กล้าอยู่ใกล้นะครับ ปลาก็เลยหนีไปไกลๆนะครับ โอ้โห โอเค จะโยนไปเยอะๆเลยละกันหมูอ้วนเนาะ
อืม
เยอะๆเลยนะ
ไม่โยนข้าวเหรอ
โยนเดี๋ยวก่อน โอ้โห ซึ่งก็เต็มบริเวณผิวน้ำไปเลยนะครับ ก็จะลองจุ่มกล้องลงไปนะครับว่าจะเห็นปลาหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ไม่รู้ปลาหายไปไหนหมดนะครับ
หาย ว่าอะไรตกลงมาเปล่า น่าจะลงไปใต้บ่อหมดแล้วมั้งเนาะ
น่าจะ ซึ่งเหมือนกับว่าปลาจะหายหมดนะครับตอนนี้ โอเครอสักพักปลามาค่อยส่องใหม่นะครับ ชึบ
ไม่มีสักตัว
ไม่มีเลยนะครับปลามันกลัวนะครับ
นู่น มันไปอยู่ตรงกลางนู่นหมดแล้ว เจอไหม
ไม่เจอเลย
อืม
โอ้ย โอเคเดี๋ยวจะลอง จุ่มไปอีกทีหนึ่งครับว่าจะเจอหรือเปล่านะครับไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะครับ
เอ้ย
โอเค คลิปนี้ก็จะง่ายๆเพียงเท่านี้เลยนะครับ มาเลี้ยงปลาตอนแรกปลาก็เยอะนะครับ ไปไปมาโยนอาหารใส่เนี่ย คิดว่าอาหารตกไปตรงก้นนะครับ ปลาก็เลยแบบ ไปเก็บกินตรงก้นนะครับ แล้วก็กลัวกล้องด้วยนะครับ ผมจุ่มกล้องลงไปนะครับ มันก็หนีหายหมดเลยนะครับ แล้วก็พวกนี้บังมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ซึ่งบ่อน้ำก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งสีฟ้าก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับ เมื่อ สองสาม วันก่อนนะครับ มาเปลี่ยนสีมันนะครับ โดยคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่เปลี่ยนสีแล้วก็กระโดดลงเล่นนะครับ อืม ก็จะประมาณนี้นะครับ
เริ่มขึ้นมาแล้วเนี่ย
อืม ตอนนี้มันก็เริ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ แต่มองไม่ค่อยเห็น โอเค ก็ลาไปเลยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ อืม โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมกับหมูอ้วนแล้วก็ลูกนะครับ ก็เดินทางกลับบ้านแค่นี้เองครับ สวัสดีครับ อืม
บ๊ายบาย
โอ้โห แจ๋วเลย อากาศร้อนได้ใจนะครับ โอ้